นี่นะครับเพื่อนๆก้อนแป้งนะครับ ก้อนแป้งหนึ่งลูกนะครับหนึ่งลูกใช้ข้าวสองกิโลนะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้สัญลักษณ์ต่อเต่าก็คือของตาเต่านำโชคนะฮะอันนี้โฆษณาให้เขาหน่อยนะครับ เพราะผมก็สั่งจากเขามาประจำนะครับผม ทีนี้เราก็จะใส่ถุงเนาะ นำแป้งนี้นะครับใส่ถุง เพื่อนๆดูนะครับ